สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World Thailand กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมแล้วก็มาอัปเดตสถานการณ์ในรัสเซียกันให้แบบช็อตต่อช็อตเลยนะครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยก็รีบอัปเดตมาให้กันแล้วเนาะกับการที่ว่าทหาร Wagner เนี่ยประกาศสงครามกับทางกลาโหมรัสเซียแล้วนะครับก็คือประกาศสงครามกับกองทัพของรัฐบาลรัสเซียนั่นแหละโดยเหตุการณ์คร่าวๆเนี่ยนะครับผมก็คือทางชอยกูนะรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยนะครับผมเขาไม่ถูกกับตัวของพริโกซินอยู่แล้วถูกไหมและเขาเองเนี่ยก็ได้มีนโยบายออกมานะครับผมว่ากลุ่มทหารรับจ้างทุกกลุ่มในรัสเซียเองเนี่ยจะต้องมาลงทะเบียนเพื่อขึ้นตรงต่อกองทัพภายในวันที่1กรกฎาคมที่นี้เองพริโกซินเนี่ยก็ไม่ยอมนะครับผมจนเหตุการณ์เนี่ยล่าสุดมาได้บานปลายมากลายเป็นว่าได้มีการโจมตีเกิดขึ้นนะโดยพริโกซินเนี่ยเขาได้บอกว่าทางกองทัพของรัสเซียเองได้ยิงจรวดมาถล่มค่ายของทหาร Wagner ถ้าไม่มีทหาร Wagner เนี่ยตายไปหลายร้อยคนนะครับพริโกซินเนี่ยก็ประกาศเลยว่าจะต้องแก้แค้นชอยกูให้ได้ครับและการแก้แค้นในครั้งนี้เองเนี่ยเขาไม่ได้พูดเล่นๆหรือไม่ได้เป็นแค่คำขู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาได้ระดมทหารของตัวเองมาเนี่ยแล้วก็บุกเข้าไปยังเมืองลอสตอฟในรัสเซียเลยนะครับโดยการระดมทหารนี้เองเนี่ยนะครับผมก็มาจากทั้งในยูเครนเองก็ตามหรือว่าเป็นทหาร Wagner ที่อยู่ในรัสเซียอยู่แล้วนะครับผมนอกจากนี้เองเนี่ยยังมีแหล่งข่าวออกมาด้วยว่ากองกำลัง Wagner เองได้ติดต่อไปหาทหาร Wagner คนอื่นๆที่อาจจะเคยอยู่ใน Wagner แต่ปลดประจำการไปแล้วเนี่ยว่าต้องการตัวพวกเขากลับมานะครับผมเพื่อเอามารบในครั้งนี้ซึ่งในครั้งนี้เองเนี่ยนะครับผมทางพริโกซินเนี่ยต้องการที่จะโค่นล้มตัวของชอยกูลงให้ได้และดูเหมือนว่าเขาเนี่ยอาจจะยึดอำนาจเอาไว้เองหรือเปล่านะครับแต่ดูเหมือนว่ากระแสของพริโกซินเองเนี่ยก็จะร้อนแรงมากๆในประเทศรัสเซียเหมือนกันเพราะว่าก็ได้มีการโหวตออกมานะครับผมปรากฏว่าการโหวตเนี่ยผู้คนในเทเลแกรมเนี่ยนะครับได้โหวตว่าไม่เอาชอยกูเนี่ยไม่เอากลาโหมรัสเซียเนี่ยถึง 80% เลยเรียกได้ว่าผู้คนเนี่ยสนับสนุน Wagner กันก็ค่อนข้างเยอะมากๆเหมือนกันนะครับที่นี้เองเนี่ยการบุกก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับผมซึ่งจากเหตุการณ์ล่าสุดนี้เองได้ confirm แล้วนะครับว่ามีการปะทะกันแล้วนะระหว่างทหารรัสเซียแล้วก็กลุ่มทหาร Wagner บนทางจากลอสตอฟที่จะมุ่งหน้าไปยังมอสโกนะครับผมนอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับก็ยังมีการปะทะกันในเมืองด้วยนะครับมีคลิปรถถังยานเกราะต่างๆของ Wagner เนี่ยเดินทางเข้ามาในเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งรถถังยานเกราะต่างๆเองเนี่ยนะครับผมก็บอกไว้เลยว่ามันจะมีสัญลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปจากกองทัพรัสเซียแน่นอนอาจจะคล้ายกันนะครับก็คือสัญลักษณ์รัสเซียเนี่ยจะเป็นตัว Z ถูกไหมสีขาวเลยนะครับผมแต่ทีนี้เองเนี่ย Wagner เขาก็ได้มีการปรับปรุงนะครับให้แบบว่าแยกกันออกอย่างชัดเจนนะครับผมนั่นก็คือตัว Z ของ Wagner เองจะเป็น Z สีแดงนะครับแล้วก็ได้มีคลิปรถถังยานเกราะอะไรต่างๆเนี่ยวิ่งเข้ามาในเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมจากแหล่งข่าวก็ยังได้บอกว่าตัวของพริโกซินเองเนี่ยได้เดินทางเข้ามาถึงในเมืองลอสตอฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนอกจากนี้เองยังมีเหตุการณ์ที่ National Guard ของรัสเซียได้เผชิญหน้ากับกองทัพ Wagner ในเมืองด้วยนะครับต่อจากนั้นเองเนี่ยก็ยังมีทหารหลายกลุ่มนะครับผม ได้วางอาวุธแล้วก็เข้าร่วมกับ Wagner แล้วด้วยนะครับนี่กลายเป็นสงครามภายในขนาดใหญ่เลยนะครับผมเพราะอย่างที่บอกกันว่ากระแส Wagner เองเนี่ยก็แรงมากๆเหมือนกันแล้วก็รวมไปถึงมีคนเนี่ยไม่พอใจการบริหารงานของชอยกูและกระทรวงกลาโหมมาค่อนข้างเยอะเลยแล้วแบบตัวของพริโกซินเองเนี่ยก็มักจะออกมาในแบบชายที่แบบเอ้ยพร้อมจะทำเพื่อรัสเซียเราจะบดขยี้ยูเครนถูกไหมส่งอาวุธมาเลยเดี๋ยวเขาจัดการเองนะครับก็เรียกเสียงเชียร์เรียกแบบแรงใจให้กับคนรัสเซียได้จำนวนมากเหมือนกันตอนนี้เองเนี่ยสถานการณ์ก็กำลังเข้มข้นกันอยู่เลยนะครับก็เดี๋ยวไว้อัปเดตให้เป็นระยะระยะแล้วถ้าเหตุการณ์มันจบลงเมื่อไหร่เนี่ยนะครับผมสุดท้ายแล้วใครจะเป็นผู้ชนะใครจะต้องถูกลงโทษเนี่ยแน่นอนแหละตอนนี้มันต้องมีสักฝ่ายแล้วเลยครับผมถูกไหมมันแตกหักกันแล้วมันกลับมาดีกันเนี่ยโหยากแล้วถ้าแบบจู่ๆกลับมาดีกันนี่หมาเลยนะถูกไหมแบบเฮ้ยจู่ๆโอ้เคลียร์กันได้แล้วชอยกูมาจับมือกับพริโกซินอย่างเงี้ยโอ้โหไม่ได้เลยนะถูกไหมแบบขายหน้าก็อายอยู่เหมือนกันนะชอยกูถ้าเป็นแบบนั้นนะครับเดี๋ยวคงต้องรอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมตอนนี้เองเนี่ยสถานการณ์ก็เข้าขั้นวิกฤตแล้วเลยครับผมยูเครนก็ยิ้มกันใหญ่เลยนะตอนนี้ก็รอติดตามกันนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ยังไงลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World นะครับ และก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราก็มีอะไรดีๆมาแนะนำให้กับทุกคนได้ฟังกันด้วยนะครับทาง Politic World ของเราเนี่ยเราก็เชื่ออยู่แล้วว่าคนที่มาดูก็ต้องเป็นคนที่ชอบเรื่องการเมืองโลกแล้วก็จริงจังกับชีวิตหน่อยละเนาะไม่อย่างนั้นคงไม่มาติดตามอะไรแบบนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากทำ YouTube ของตัวเองหรือว่าอาจจะอยากเริ่มธุรกิจวันนี้เราก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำให้ทุกคนฟังกันนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองครับ Future Skill เองเนี่ยเป็นเว็บเรียนของประเทศไทยนะที่จะมีคอร์สต่างๆมากมายแล้วก็สอนคุณทำเนี่ยได้อย่างไม่ยากเลยคือเรียนจบคอร์สปุ๊บทำเป็นแน่นอนอย่างการตัดต่อเนี่ยก็มีให้เรียนอยู่หลายคอร์สเลยมีการทำแบบ After Effects ด้วยนะครับแล้วก็มีสอนธุรกิจสอนแบบ Marketing ออนไลน์สอน NFT อะไรเต็มไปหมดเลยก็ลองไปดูกันได้ซึ่งวันนี้เองเนี่ย Politic World ไม่อยากให้ทุกคนต้องจ่ายแพงนะครับเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาด้วยนะครับผมถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเพียงแค่ใช้โค้ดของเราอ่ะท่านผู้ชมจะได้ลดราคาไปเลย 50% นะครับผม 50% นะเว้ยจ่ายแค่ครึ่งเดียวอ่ะโอ้คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับโดยเราจะมี2แบบก็คือ1เนี่ยนะครับผมจะเป็นลดราคาคอร์ส1ปีแบบจ่ายทีเดียวเนี่ยเรียนกี่คอร์สก็ได้1ปีเลยลดไปเลย 50% จาก 9,948 บาทเหลือเพียง 4,974 เพียงท่านผู้ชมใส่โค้ด AFFX POLITIC หรือว่า AFFX Politic แล้วก็เติม W ไปข้างหลังนะครับอันนี้สำหรับโค้ดรายปีนะครับผมแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมอยากซื้อแบบคอร์สเดียวไม่ได้อยากจะเรียนทุกอันอยากเรียนแค่บางอย่างก็มีส่วนลดเพิ่มเติมไปให้ด้วยนะครับโดยท่านผู้ชมเนี่ยใส่โค้ดเดิมเลยแต่เติม1ไปข้างหลังก็คือ AFFX แล้วก็ Politic ตามด้วย W1 นะหรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเราเนี่ยหาลิงก์มาให้แล้วนะก็กดแค่กดลิงก์เข้าไปเนี่ยแล้วก็เลือกคอร์สซื้อได้เลยนะครับผมก็สะดวกมากๆยังไงในวันนี้รายการ Politic World คงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ